สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับผม Bigfrank Jazzman วันนี้ ก็จะมาพูดเรื่องการจำโน้ตบนคอกีตาร์นะครับ ผมอย่างคลิปที่แล้วที่ผมสอนพวกคอร์ดหรือสเกลก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับผม วิธีการจำ โน้ตบนคอกีตาร์ในฉบับแบบของผมนะครับ ผมก็จะจำระยะห่างของเสียง ของสเกล ของเสียงนะครับผม ที่เป็น คือมันจะเป็นแบบยังไงอะ ของพวกสเกล C ที่ผมเคยสอนไปก็มาใช้ได้นะครับ โดยระยะห่างของเสียง ก็จะห่างกัน อย่างสมมุติ ผมไล่จาก F ไปถึง F ที่เฟส F จากเฟส 1 ไปถึงเฟสที่ 13 ก็จะเป็น F G ก็เป็น 1 เสียง G A เป็น 1 เสียง A B เป็น 1 เสียง นะครับผม ก็ B C ติดกันนะครับผม C D D E E F ที่เป็นอะไรอ่ะ ถ้า พวก จำแค่ว่าคือแบบC กับ D C กับ D เอ้ยB กับ C กับ E กับ F มันคือมันติดกันนะครับ แล้วก็วิธีที่2คือการไล่ chromatic แนะนำให้ไล่จากช้าๆก่อนนะครับ ก็ผมก็จะ ไล่แบบ ตาก็จะมองแล้วก็ฟัง ว่าเป็นอะไรอย่าง F F sharp G อะไรพวกนี้นะครับผม อย่างที่3หาพวกโน้ต อะไรพวกนี้มาเล่นนะครับ แล้วก็เล่นไปส่วนต่างๆ สมมุติแบบ อะไรพวกนี้ครับผมจะมีแบบ โน้ตตามจุดต่างๆครับผมลองเล่นดู จะเล่นแบบ โน้ตที่เป็นอยู่ฝั่งคอร์ดนอก โน้ตฝั่งคอร์ดกลาง โน้ตฝั่งคอร์ดในอะไรพวกนี้ครับ แล้วลองเอามาเล่นดูลองเล่นหลายๆคีย์ แล้วก็ อย่างที่3ก็ลอง ไล่พวกสเกลอะไรพวกนี้ดูนะครับ มันจะช่วยให้จำได้ ถ้าเราจำพวกโน้ตนี้ได้ ก็จะสามารถแบบเรื่องคอร์ดนี้ก็ได้เลยครับ พวกคอร์ดทาบคอร์ด G อะไรพวกนี้นะครับผม คอร์ดนอกคอร์ดในอะไรพวกนี้ คอร์ด power chord เหมือนกับการเล่นจำ power chord ก็ power chord จะมีเป็นแบบ คู่5คู่8 คู่5ก็สมมติ C คู่5ของ C ก็คือ G แล้วคู่8ของ C ก็คือ C คือ1 octave ถ้าเราจับแบบ จำระยะขั้นคู่ได้ ก็สามารถจำได้เหมือนกันนะครับผมมันก็แล้วแต่คนว่าจะเทคนิคแบบไหน นะครับผม อะไรนะครับผมก็แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ